ากเพราะหญ้ามันแน่น
ใช่ โอ้ต้มจืดเสร็จแล้ว ต้มจืดเสร็จละ ต้มจืดเต้าหู้ สวัสดียามเช้าจ้า ตอนนี้เจ็ดโมงเช้า เจ็ดโมง
ยากเพราะหญ้ามันแน่น
ใช่ โอ้ต้มจืดเสร็จแล้ว ต้มจืดเสร็จละ ต้มจืดเต้าหู้กับวุ้นเส้น น้ำพริก น้ำพริกเราก็มีตั้งหลายน้ำพริกเนาะ มีทั้งน้ำพริกหมูคั่ว มีน้ำพริกปลาร้า มีแจ่วอะไรก็ช่วยตลอด
ตื่นเช้ามาดีใจถ้าเต็มใจจะขาด
เออ
แฮปปี้จะไม่มีตอนเช้า
ปลาร้าก็พกมาด้วยค่ะ
น้ำพริกคั่วหมู น้ำพริกบองปลาร้า
ใช่
ปลาร้าเป็นตอนตอนที่ทำ
ที่พูดนี่เหมือนจะทำกันโครงการใหญ่เลยนะคะ แต่ปลูก ปลูกกันอย่างละไม่ไม่กี่ต้นกี่กอมีเนื้อที่น้อย
แล้วมันดินมันทำ
ชี
ไม่รู้ใครปลูก
สะใจ
งามจัง
เรามีเรามีผู้ช่วยแม่ครัวด้วยนะคะเนี่ย ซื้อสิ
น่าจะไม่รอด เริ่มตั้งท้องแล้ว
ใช่ ว่าจะไม่ใช่บีทรูท
นึกไม่ออก
นึกไม่ออก ถ้าปลูกไปแล้ว
ตัวเองปลูกเองยัง
เมื่อวานอะไรก็ช่วยตลอด
ตื่นเช้ามาดีใจถ้าเต็มใจจะขาด
เออ
แฮปปี้จะไม่มีตอนเช้า
ปลาร้าก็พกมาด้วยค่ะ
น้ำพริกคั่วหมู น้ำพริกบองปลาร้า
ใช่
ปลาร้าเป็นตอนตอน
ดูสิ coming coming good girl มีผู้ช่วยแม่ครัวด้วย ช่วยตลอดนะทำไปปลูกผักกัน จะได้ปลูกไหมวันนี้
เมื่อวานได้ลงผักกาดเขียวกับอะไรนะ
เมื่อวาน เมื่อวานปลูกผักกาดเขียว ครัวไทยในต่างแดน แต่มีครบนะคะที่ขาดไม่ได้ปลาร้า
ปลาร้าก็พกมา น่าจะไม่รอด เริ่มตั้งท้องแล้ว
ใช่ ว่าจะ
น่าจะไม่รอด เริ่มตั้งท้องแล้ว
ใช่ ว่าจะ
ต้มจืดจ้ะ
ต้มจืด
ต้มจืดกับผักกินน้ำพริก
กินข้าวกับน้ำพริกสิจ้าอีกแล้ว ไม่อยู่ ไม่อยู่ถึงอังกฤษ
กับอะไร
กับ
อะไรผักอะไรที่ที่หัวแดงๆกลมๆ
นึกชื่อให้ออกสิ
เป็นรูปเลย
ชี
ไม่รู้ใครปลูก
สะใจ
งามจัง
เรามี เรามีผู้ช่วยแม่ครัวด้วยนะคะเนี่ย ซื้อสิ ตอนนี้ ตอนเช้ามีแดด แต่ประมาณสามโมงเช้าฝนจะตก
เอาฉันไม่ตกป่ะ
กำลังเดือดอันนี้ทำต้มจืด ต้มจืดเต้าหู้วุ้นเส้นที่พูดนี่เหมือนจะทำกันโครงการใหญ่เลยนะคะแต่ปลูกปลูกกันอย่างละไม่ไม่กี่ต้นกี่กอมีเนื้อที่น้อย
นี่ค่ะ แล้วมันดินมันทำ กับอะไร
กับ
อะไรผักอะไรที่ที่หัวแดงๆกลมๆ
นึกชื่อให้ออกสิ
เป็นรูปเลย
ชี
ไม่รู้ใครปลูก
สะใจ
งามจัง
เรามีเรามีผู้ช่วยแม่ครัวด้วยนะคะเนี่ย ดูสิ ครัวไทยในต่างแดน แต่มีครบนะคะที่ขาดไม่ได้ปลาร้า
ปลาร้าก็พกมา
อะไรก็ช่วยตลอด
ตื่นเช้ามาดีใจถ้าเต็มใจจะท้อง
เออ
แฮปปี้จะไม่มีตอนเช้า
แต่เขาตัดรากหมดแล้วนะเขาไม่ขายทั้งรากทั้งโคนเหมือนบ้านเราไม่ขายแบบว่าทั้งห้าเนาะ
หญ้าเป็นศอกเลยนะเนี่ย ตัดออกไปเยอะนะ
ใช่ ปลาร้าก็พกมาด้วยค่ะ
น้ำพริกคั่วหมูน้ำพริกบองปลาร้า
ใช่
ปลาร้าเป็นตอนต้มจืดจ้ะ
ต้มจืด
ต้มจืดกับผักกินน้ำพริก
กินข้าวกับน้ำพริกสิจ้าอีกแล้วไม่อยู่ไม่อยู่ถึงอังกฤษไปปลูกผักกันจะได้ปลูกไหมวันนี้
เมื่อวานได้ลงผักกาดเขียวกับอะไรนะ
เมื่อวาน เมื่อวานปลูกผักกาดเขียว อะไรก็ช่วยตลอด
ตื่นเช้ามาดีใจถ้าเต็มใจจะท้อง
เออ
แฮปปี้จะไม่มีตอนเช้า
แล้วก็ปลูกฟักทองปลูกข้าวโพดเนาะ
ก็น่าจะทำไม่ทันข้าวโพดกลัวทำดินกับอะไร
กับ
อะไรผักอะไรที่ที่หัวแดงๆกลมๆ
นึกชื่อให้ออกสิ
เป็นรูปเลย น่าจะไม่รอด เริ่มตั้งเขาแล้ว
ใช่ ว่าจะ
กับอะไร
กับ
อะไรผักอะไรที่ที่หัวแดงๆกลมๆ
นึกชื่อให้ออกสิ
เป็นรูปเลย
ชี
ไม่รู้ใครปลูก
สะใจ
งามจัง
เรามีเรามีผู้ช่วยแม่ครัวด้วยนะคะเนี่ย ดูสิปลาร้าก็พกมาด้วยค่ะ
น้ำพริกคั่วหมูน้ำพริกบองปลาร้า
ใช่
ปลาร้าเป็นตอนปลาพกน้ำพริกมาจากที่บ้าน
ก็ขาดก็ขาดน้ำพริกไม่ได้
พกน้ำพริกมาจากที่บ้าน
<laughs> นี่ข้าวกำลังเดือด เมื่อวานปลูกสตรอเบอรี่ แล้วก็ปลูกผักกาดเขียว เดี๋ยววันนี้จะไป
วันนี้เอากะเพราลงได้ให้ได้เนาะ
กะเพราปลาร้าก็พกมาด้วยค่ะ
น้ำพริกคั่วหมูน้ำพริกบองปลาร้า
ใช่
ปลาร้าเป็นตัวปลา
ชี
ไม่รู้ใครปลูก
สะใจ
งามจัง
เรามีเรามีผู้ช่วยแม่ครัวด้วยนะคะเนี่ย ดูสิไปปลูกผักกันจะได้ปลูกไหมวันนี้
เมื่อวานได้ลงผักกาดเขียวกับอะไรนะ
เมื่อวาน เมื่อวานปลูกผักกาดเขียว ตอนนี้ ตอนเช้ามีแดด แต่ประมาณสามโมงเช้าฝนจะตก
ไม่ใช่ไม่ตกป่ะ
อะไรก็ช่วยตลอด
ตื่นเช้ามาดีใจถ้าเต็มใจจะขาด happy จะไม่มีตอนเช้า
ไปปลูกผักกันจะได้ปลูกไหมวันนี้
เมื่อวานได้ลงผักกาดเขียวกับอะไรนะ
เมื่อวาน เมื่อวานปลูกผักกาดเขียว สิบห้า สิบหก สิบเจ็ดนาที กำลังทำอาหารเช้ากินกันกับพี่สาว วันนี้ทำอะไรกินดีเอ่ย ไปปลูกผักกันจะได้ปลูกไหมวันนี้
เมื่อวานได้ลงผักกาดเขียวกับอะไรนะ
เมื่อวาน เมื่อวานปลูกผักกาดเขียว
ต้มจืดจ้ะ
ต้มจืด
ต้มจืดกับผักจิ้มน้ำพริก
กินข้าวกับน้ำพริกสิจ้าอีกแล้วไม่อยู่ไม่อยู่ถึงอังกฤษ ไปปลูกผักกันจะได้ปลูกไหมวันนี้
เมื่อวานได้ลงผักกาดเขียวกับอะไรนะ
เมื่อวาน เมื่อวานปลูกผักกาดเขียว
ยากเพราะหญ้ามันแน่น
ใช่ โอ้ต้มจืดเสร็จแล้ว ต้มจืดเสร็จละต้มจืดเต้าหู้ ตอนนี้ ตอนเช้ามีแดด แต่ประมาณสามโมงเช้าฝนจะตก
ไม่ใช่ไม่ตกป่ะ
กำลังเดือดอันนี้ทำต้มจืด ต้มจืดเต้าหู้วุ้นเส้น
ยากเพราะหญ้ามันแน่น
ใช่ โอ้ต้มจืดเสร็จแล้ว ต้มจืดเสร็จละต้มจืดเต้าหู้ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ดนาที กำลังทำอาหารเช้ากินกันกับพี่สาว วันนี้ทำอะไรกินดีเอ่ย ไม่ใช่บีทรูท
นึกไม่ออกอ่ะ
นึกไม่ออก ถ้าปลูกไปแล้ว
ตัวเองปลูกเองยัง
เมื่อวาน
งามกว่าบ้านเราอีก
กินผัก
ยากเพราะหญ้ามันแน่น
ใช่ โอ้ต้มจืดเสร็จแล้ว ต้มจืดเสร็จละต้มจืดเต้าหู้แต่เขาตัดรากหมดแล้วนะเขาไม่ขายทั้งรากทั้งโคนเหมือนบ้านเราไม่ขายแบบว่าทั้งห้าเนาะ
หญ้าเป็นศอกเลยนะเนี่ย ตัดออกไปเยอะนะ
ใช่
ต้มจืดจ้ะ
ต้มจืด
ต้มจืดกับผักจิ้มน้ำพริก
กินข้าวกับน้ำพริกสิจ้าอีกแล้วไม่อยู่ไม่อยู่ถึงอังกฤษเมื่อวานปลูกสตรอเบอรี่ แล้วก็ปลูกผักกาดเขียว เดี๋ยววันนี้จะไป
วันนี้เอากะเพราลงถ้าให้ได้เนาะ
กะเพรากับวุ้นเส้น น้ำพริกน้ำพริกเราก็มีตั้งหลายน้ำพริกเนาะ มีทั้งน้ำพริกหมูคั่วมีน้ำพริกปลาร้ามีแจ่วอะไรก็ช่วยตลอด
ตื่นเช้ามาดีใจถ้าเต็มใจจะขาด
เออ
happy จะไม่มีตอนเช้า ก็เอามา
<laughs> ปลาร้าเป็นตอนๆก็เอามา ดูผักชีดิ เมื่อวานซื้อผักชีมา
งามมาก
ไม่ใช่บีทรูท
นึกไม่ออกอ่ะ
นึกไม่ออก ถ้าปลูกไปแล้ว
ตัวเองปลูกเองยัง
เมื่อวาน
งามกว่าบ้านเราอีก